คุณรู้ไหมว่าผมเห็นอะไร โอ้โห เห็นเด็กน้อยเล่นโดรน รถเลอะเลอะ ฝั่งนี้ก็เลอะ นี่เห็นคนพามาตาเลอะ ฝั่งนี้เขาไม่เรียกเลอะเละไอ้นี่เละ นี่ รถพังๆหนึ่งคัน นี่คือ ผาตัดสอง สวยมาก
ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้า นั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป
เย็นสบาย
ยังคงมีรักแท้
แถวบ้านผมมีแต่ยุงไม่มีนก
ในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราก็